เดี๋ยวหนีกะอันนี้
แกะดำบล็อกค่ะคุณผู้ชมค่ะเคสนี้นะคะ หลังฉีดไขมันเติมไขมันหน้าเด็กกับที่คิวคลินิกไปนะคะ เคสนี้ต้องบอกเลยว่า เติมไขมันนะคะ เป็นในส่วนของกระบอกตาด้วยนะ ก็คือเป็นในส่วนของตาบนตรงนี้เห็นปะเนี่ย คุณหมอเติมไปในจุดนี้ให้ด้วยนะคะเนี่ยใครที่มีปัญหาตาลึกตาโหลตาโบนะคะ เราสามารถใช้ไขมันเติมเต็มแล้วก็ฉีดนะคะ บนบริเวณเปลือกตาแบบนี้ได้นะ ฉีดไปแล้วมันก็จะทำให้ตาเรานะคะ ที่มันดูลึกดูโหลดูโบเนี่ยให้กลายเป็นตานะคะ ที่มันดูสดใส มันดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเคสนี้เติมไปแล้วอิ่มมาก เติมแล้วคือสวยมากๆเลยนะคะ กลับบ้านไปเจ็บไหมคุณพี่
ไม่เจ็บ
ตึงๆแค่นั้นเองใช่ไหมโอ้โห มันจะรู้สึกแบบว่าแน่นๆหน่อยเนาะหน้าเรา <laughs> เพราะมันอุดมแล้วก็เต็มไปด้วยไขมันเลยนะคะ เคสนี้ก็ฉีดกับคุณหมอเอค่ะคุณผู้ชม ใครนะคะที่มีปัญหาเนาะหน้าแห้งแก้มตอบเบ้าตาลึกตาโหลตาโบอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้นะคะ การเติมไขมันเนี่ยเติมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้หน้าเราดูอิ่ม ดูโหนก ดูนูนนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคุณผู้ชมนะสามารถ inbox ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่เจ็บไม่ได้น่ากลัวอะไรทั้งสิ้นเลย มาดูรูปก่อนทำนิดนึงได้ไหมคุณผู้ชม ก่อนที่จะให้ดูหน้าผากเต็มๆมา อันนี้คือรูปก่อนที่จะทำการฉีดไขมัน เห็นไหมคะว่าเป็นคนที่ตาลึกตาโหลค่ะคุณผู้ชม เป็นคนที่ตาค่อนข้างลึกตาค่อนข้างโหลกันเลยทีเดียวนะ สังเกตนะคะ ตาอีกข้างนึงเนี่ยมันลึกมากคุณผู้ชม จนทำให้ดูเหมือนคนที่ดูง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาเนาะหน้าผากค่อนข้างแบนค่ะ ขมับค่อนข้างตอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คางสั้นด้วยนะคะ แล้วดูนี่สิคะหลังจากที่เติมไขมันหน้าเด็กกับทางคิวคลินิกไป อิ่มเต็มมากเลยเนาะ แล้วดูตาดิคุณผู้ชม จากตอนแรกที่มันดูลึกดูโหลแล้วก็ดูโบนะคะ ตอนนี้กลายเป็นตานะคะ มันดูอิ่มดูเต็มแล้วนะ แล้วที่สำคัญหน้าผากละมุนมาก หน้าผากคือละมุนมากจริง ๆนะคะ ในส่วนของขมับก็เต็มมากนะ ใต้ตานะคะ คุณหมอก็ทำการฉีดไขมันเข้าไปให้ด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้ตาล่างนะคะของเราเนี่ยมันดูอิ่มเต็ม มันดูฉ่ำนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเห็นไหมคุณผู้ชม มันดูวาวมากเลยนะคะ เพราะว่าที่คิวคลินิกของเรานะคะ เราไม่ได้เพียงแค่ใช้ไขมันของเราเท่านั้นฉีดเข้าไป แต่เรายังมีเทคนิค PRP นะคะ เป็นการปั่นสกัดเลือดของเราค่ะ เพื่อที่จะนำไปฉีดควบคู่กับการฉีดไขมันนะคะ มันจึงทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย หลังจากที่ฉีดมา มันก็จะอิ่มจะเต็มแล้วก็จะฟูสวยแบบนี้เลย ดูนี่คุณผู้ชม น้องก็จะค่อยๆ แกะเนาะออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ นี่เลยเห็นปะนี่ อยากเติมแค่เฉพาะจุดก็ได้นะคุณผู้ชม หรือว่าใครที่อยากจะเน้นนะคะ อย่างเคสนี้ก็เติมทั้งหน้าเลยก็สามารถได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาที่ตาบนตาล่างนะคะ มากหน่อย อันนี้เราก็บอกให้คุณหมอเน้นได้นะคุณผู้ชมนะ หรือว่าใครที่อยากได้หน้าผากแบบแน่นๆจุกๆเลยนะคะ แบบเคสนี้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมก็สามารถที่จะ request หรือว่าแจ้งกับคุณหมอได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่คุณหมอเขาจะไม่ได้ฉีดให้มันดูแบบว่าล้นมากจนเกินไปนะคุณผู้ชม เราจะฉีดให้มันดูในขนาดที่มันดูพอดีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการฉีดเยอะมากจนเกินไป หรือว่าการฉีดที่มันดูล้นมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าของตัวคนไข้เองนะคะ ฉีดไปแล้วมันก็จะดูผิดรูปเนาะ แต่นี่ฉีดไปแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ และที่สำคัญเลยนะคะ จุดขนาดนะคะ ที่คุณหมอเขาฉีดนะที่คุณหมอนะคะเขาทำการเปิดแผลเนี่ยคือมันเล็กมากเลยนะ เล็กมากๆจริงๆ แทบจะมองไม่เห็นรอยแผลแล้วนะคะ ถ้าไม่มีพลาสเตอร์สีขาวๆเนี่ยคุณผู้ชมก็คงไม่รู้เลยนะคะ ว่านี่คือรอยแผลที่คุณหมอเขาเปิด เพื่อที่จะทำการฉีดไขมันเข้าไปนั่นเองอ่ะดูหน้าตรงเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหม สวยมากเลยดูดิ ดีงามเลยคุณผู้ชม คางดูยาวเลย นี่คุณพี่เคยเสริมคางมาไหม ไม่เคยเสริมเลยเนาะให้คุณหมอจับไขมันฉีดเข้าไปเลยเนาะโอ้โหสุดยอดมากคุณผู้ชมดูดิอันนี้อ่ะให้ดูหน้าเดิมนิดนึงเห็นไหมอันนี้คือหน้าเดิมนะ เหมือนคนง่วงนอนเนาะคุณผู้ชม อันนี้คือหน้าเดิมนะคะ แต่ดูนี่พอหลังจากที่ฉีดไขมันเข้าไปแล้ว เต็มเลย สวยมาก สวยงามมากเลยนะคะ ตัดสินใจนานไหมตัวเองกว่าที่เราจะเลือกมาฉีดไขมัน
ก็ ดูรีวิวมาเรื่อยๆค่ะ
ดูรีวิวมาเรื่อยๆเลยนะคะ กว่าที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆเนาะ เพราะว่าฉีดแล้วนะคะ ไขมันเนี่ยคุณผู้ชมหา มันฉีดแล้วนะคะ มันอยู่กับร่างกายเราไปตลอดชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคุณหมอที่เขาเก่งนะคะ หาคุณหมอที่เขามีประสบการณ์ แล้วก็ทำกับคุณหมอที่เขามีความชำนาญเนาะ ผลลัพธ์ผลงานที่ได้ออกมาก็จะได้สวยแบบนี้เลยนะคะ เคสนี้ก็ฉีดบริเวณหน้าผากนะคะ ขมับเนาะ แก้มนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของร่องแก้มที่เป็นร่องน้ำหมากนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตาบนด้วยนะ ตาบนนะคะ ฉีดบริเวณนี้เลย นี่เห็นไหมเปลือกตาตรงนี้ที่มันเป็นไขมันนะคะ แล้วก็ฉีดบริเวณตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของคางให้ด้วยเนาะ เคสนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าครบเซตกันเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่เคยเห็นการเติมไขมันตาบนเนาะ เคสนี้เองนะคะ ก็มารีวิวให้ดูแล้วคุณผู้ชมการเติมไขมันตาบนนะคะ แก้ไขปัญหาตาลึกตาโหลตาโบบางคนไปทำตาสองชั้นมา เขาเอาไขมันออกให้จนหมดจนทำให้กลายเป็นว่าตาเราดูลึกดูโหลดูโบอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้การฉีดไขมันเติมเต็มไขมันเข้าไปได้นะคะ ในส่วนของตาเนี่ยข้าไม่แนะนำเลยว่าไปฉีดในส่วนของพวกฟิลเลอร์นะ เพราะว่ามันอันตรายคุณผู้ชม ฉีดไขมันจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นไขมันของตัวเราเอง ฉีดไปแล้วมันอยู่ถาวรอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีการร้อยไม่มีการไหลด้วยนะคะ สวยๆปังๆมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าสวยถ้าปังฝากกดไลค์หน่อยดีคุณผู้ชม ขอคนละ1ไลค์หน่อยได้ไหมคะ ใครบอกว่าสวยใครบอกว่าปังนะคะอ่ะให้ดูรูปหน้าเดิมก่อนทำอีกรอบหนึ่งนี่หน้าเดิมก่อนทำเห็นไหม นี่เลย กังวลจุดไหนเป็นพิเศษไหมตัวเองก่อนที่ฉีด ตรงเบ้าตา เคสนี้มีปัญหานะคะ ตรงบริเวณเบ้าตาเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมเบ้าตานะคะ จะเห็นได้เลยทั้งสองข้างคุณผู้ชมมันมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ แต่พอหลังจากที่คุณผู้หญิงทำการฉีดไปแล้ว มันแทบจะมองไม่ออกเลยนะ ว่าเราเคยมีปัญหาตรงบริเวณเบ้าตามาก่อนนะคะ เพราะว่ามันดูอิ่มแล้วก็ดูเต็มมากๆเลยนะคะ ตอนที่ทำการผ่าตัดนี้คือคุณหมอจะมีเทคนิคการฉีดยาสลบนอนหลับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อยากสวยไม่ต้องกลัว อยากเติมไขมันหน้าเด็กด้วยเทคนิค Cool Fat นะคะ เทคนิคที่เราเนี่ยนำไขมันไปปั่นสกัดเย็นค่ะ ก่อนที่เราจะเอามาฉีดบนใบหน้าของคนไข้เราต้องเลือกนะคะ คัดสรรไขมันที่มันมีชีวิตมากที่สุดเอามาฉีดบนใบหน้าของคุณผู้หญิง ต้องที่นี่นะ ที่คิวคลินิกเลยราคาเริ่มต้นแค่ 15,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้ข้าวขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ